แล้วเราจะได้กลับบ้างหนึ่งโอเคไหมโอเคถ้าโอเคสาธุดังดังึ่งครั้สาตั้งตัวตรงผู้ชายเราเป็นผู้ชายนะคะวันหนึ่งเราจะต้องไปเป็นพระวันหนึ่งเราจะต้องไปเป็นผู้นำรอบครัววันหนึ่งเราจะต้องไปเป็นทหารไปเป็นครูดังนั้นการเป็นผู้ชายต้องมีความอดทนเป็นผู้หญิงก็ต้องมีความสวยงาม แต่สิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่ามากกว่านั้นคือการพัฒนาตนเองดังนั้นประเทศไทยของเราจึงให้ความสำคัญกับความกตัญญูเรามาดูซิว่าความกตัญญูเป็นอย่างไรภาพที่เรามองเห็นอันนี้เป็นประวัติาช้านานตั้งแต่สมัยรูน่นก่อนพระพุทธเจ้า เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่รักพ่อกับแม่ของตนเองมากแม้แต่พ่อแม่แก่งองแล้วจากไปไหนก็เอาพ่อกับแม่ไปด้วยเมื่อไม่สามารถที่จะแบ่งหามได้ทั้งสองท่านก็เลยได้ทำกระเชอกระบุงเพื่อเอาพ่อกับแม่ไปด้วยเพราะความกระตันอยู่และไม่อยากทิ้งท่านเอาไว้ที่บ้านนะอยากกะา่างแก่ชราภาพนี้เลยเป็นบทสะท้อน หรือเป็นภาพสะท้อนที่เรียกว่าคุณธรรมแห่งความรักแท้ที่ไม่ควรผูกลืมเลือนดังนั้นอาท่าหลังผู้ชายถามหน่อยนะบนอ้วนนั่นะมีคำข้าหลังไปนะความกระตันยูหมายถึงอะไรใส่ชุดนักเรียนตอบความกระตันยูหมายถึงอะไร พ่อแม่สองพี่น้องสามลุงป้านา้าอาวงตระกูลของเรามีพระคุณกับเราต่อไปจะเป็นเพื่อนฝูงครูต่อไปจะเป็นผู้นำชุมชนต่อไปจะเป็นผู้ปกครองแว่นแควนอย่างเช่นประเทศไทยเราก็จะมีใครคะในหลวงและพระราชิน มีและมีผู้บริหารบ้านเมนืองคือนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้เรามีสวัสดิภาพมาีคุณภาพที่ดีดังนั้นนายกรัฐมนตรีก็เลยจะต้องมาตอบโจทย์สังคมแล้วก็แก้ไขปัญหาน,นั้นๆนะคะดังนั้นท่านเหล่านั้นก็ถือว่ามีพระคุณกับเรานะ,ะในฐานะที่เราได้รับความดี ความสงบเย็นสิ่งที่เราควรจะต้องตอบแทนก็คือกระตะเวทีกระตะเวทีหมายถึงอะไรรู้คุณแล้วต้องตอบแทนพระคุณนั่นหมายถึงการแสดงนะออกซึ่งความกระตัญยูนั่นเองนะคะในวัฒนธรรมพุทธได้แบ่บุญคุณของผู้มีอุปการะคือพ่อกับแม่ของเราไว้ห้อย่างด้วยกัน เลื่มให้ชีวิตและร่างกายจริงไหมจริงให้ข้าวและน้ำที่อยู่อาศัยจริงไหมจริงครับให้การดูแลรักษาไม่ให้เราเกิดอันตรายยาเจ็บไข้ได้ป่วยและช่วยปกป้องให้เรารอดพ้นจากยัยภัยจริงไหมจริงครับนะและท่านยังสั่งสอน ให้เรามีความรู้ว่าแต่กว่าบ้านล้างจานผมข้าวและอื่นๆอีกมากมายจริงหรือไม่จรินถึงสุดท้ายคือความรักที่มอบให้กับเราแม้แต่เราจะแต่งงานยังไม่ได้แต่งงานมีลูกหรือยังไม่ได้มีครอบครัวพ่อแม่ก็ยังรักและเป็นห่วงเราอยู่เสมอความรักเหล่านี้ได้รับก,กับพ่อแม่จริงหรือไม่จริงนั่นเอง,เอง ดังนั้นบุคคลที่หาได้โดยยาที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เลยมีอยู่สองอย่างกันก็คือบุคการีและกะตันยูกตัตเวทีบุคคลสองอย่างนี้หาได้ยากยิ yeah. ่ง yeah. บุคคลการีคือใครคือบุคคลที่ทำคุณแก่เราก่อนแฟนของเรามาจีบตอนที่เราโต สามีของเรามาจีบตอนที่เราเป็นสาวสวยแต่ใครหลักที่อยู่กับเราตั้งแต่คลอดเรามาจนถึงวันที่เราแต่งงานจนถึงวันที่เราเจ็บแค่ได้อ่าดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าพ่อแม่ทําคุณกับเราสิ่งที่เราจะต้องมีคือกตัญญูกตาเวทคือเมื่อรู้ บุคคลนนะัตบุญแกเราต้องทำคุณตอบแทนนั่นเองนี่คือความกตัญญูดังภาพที่เราได้มองเห็นนี่ก็คือเวลาสมเด็จย่าจะออกงานแต่ละครั้งเราจะได้เห็นหน้าตาคุณมากเลยคือในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยต้องยืนอยู่ข้างหลัง,ท,งทั้งที่พระยศของท่านถือว่าเป็นพระเจ้าแทนดินจะต้องเดินนำหน้าทุกคน เดินไปไหนทุกคนต้องกราบต้องไหว้หมดเลยแต่มีคนหนึ่งที่ท่านให้ความเคารพและสำคัญมากก็คือปุปการีของท่านนั่นคือสมเด็จยา่านะหรือว่าเป็นพระมารดาของท่านท่านจะเดินข้างหลังแม่ตลอดและท่านจะไม่เดินนําหน้าแม่ตัวเองท่านจะให้แม่ท่านเดินก่อนแล้วท่านประคองท่านก็เดินข้างหลังไปพราะร้อมกันแล้วก็ประคับประคองอ่าสมเด็จยา่านะ แล้วท่าน้าไปทางอาหาร1อาทิตย์ท่านจะไปทางอาหารกับแม่3วันขี่เครื่องดินส่วนตัวไปที่เชียงใหม่เพื่อที่จะไปทานอาหารเย็นกับแม่ของตนเองทั้งที่ภารกิจของท่านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่เวลาหนึ่งที่ท่านจะต้องว่างคือต้องไปทานข้าวกับแม่ก่อนเพราะว่าแม่ถามถึงนะคะอันนี้ก็คือในหลวงรัราชากาลที่9เนี่ยท่านเป็นบุคคลที่เป็น ราชาผู้ยอดกัดตังอยู่ดังนั้น้าอย่างนี้ที่ในหลวงรัชกาลที่9เดินตามและทำตามก็คือ 1. ตัวอย่างของความกตังอยู่มีอยู่5ประการอาาพรากัน่ 1. เชื่อฟังคำสั่ง 2. ขอพ่อ 2. ดูแลท่านยามเจ็บ์ห<อ>รือแก่ช้า 3. รักษาความสมคคีในหมู่พี่ ไม่ทําให้พ่อแม่ต้องทุกข์ <Yeah. S 1> ถ้าแสดงความกตัญญูเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว, <Yeah. S 1> ลวดังนั้น <Yeah. S 1> ความกตัญญูจึงไม่เคยทําร้ายใครเลยยิ่งมีความกตัญญูมากเท่าไหร่คุณค่าของเราก็มากขึ้นเท่านั้นเองดังนั้นลองมาดูซิว่าบุญใหญ่ที่ได้จากการดูแลพ่อแม่มีอยู่กี่อย่างมีอยู่ประมาณ12อย่าง อย่างที่หนึ่งอ่านพร้อมกันหนึ่งทำให้เป็นคนสองทำให้เป็นผู้มีสติรอบสามเป็นผู้มีเหตุ ำให้เจริญสิ<ป>จะมีลูกที่<ป>11มี12เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ชน<ป>นี่คือ12บุญใหญ่ที่ได้จากการดูแล<ป>พ่อแม่นั่นเองนะคะดังนั้นวิธีที่เราจะต้องแสดงความกตัญญูมีอยู่หนึ่งคือต้องเลี้ยงดูท่านนะคะหรือผู้มีพระคุณเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลและตอบแทนสอง ต้องรักษาความสามัคคีกันในหมู่พี่น้องและภายในครอบครัวด้วยนะคะวิธีแสดงความกตัอยูตัวที่3คือต้องทําให้ท่านภาคภูมิใจในฐานะที่เราเป็นนักเรียนมาที่นี่มาอบรมจะต้องตั้งใจสังต่อไป 4. ต้องไม่ทําให้ท่านลําบากใจนะคะโจกการนําเสนอปรบมือให้พี่พรามด้วย นาทีต่อมาเรื่องที่เรื่องที่คุณธรรมนำไทยเรื่องพอเพียงอ่ะความพอเพียงคืออะไรความพอเพียงคืออะไรอ่านพร้อมกันหมายถึงความพอเพียงในการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลางมีเหตุ ใช้ความรู้ในการตัดสินใจรอบข้อมีความพอประมาพอไม่เบี่ยงเบนตนสามและสิ่งแม่ไม่ประาสร้างภูมิ